ปีนี้ แล้วไม่ มาแต่ง ค่าสินสอด ก็ไม่ แพงหรือ พี่แกล้งให้แก้วรอเรื่อยไป พี่จ๋า พี่ แถวย่านบ้านนี้เขาว่าแก้วได้ ไม่ขันหมากแล้วหรือไร แก้วแสนอับอายเมื่อถูกหญิงชาย ประจาน ปี นี้ ข้าวไม่ดี แก้วไม่ว่า แต่อย่าลืมปีหน้า พี่ต้องมา แต่งงาน จะรอกี่ปี ครานี้คงอีกไม่นาน ใจไว้ วันกลัวพี่หลอกลวง พี่จ๋า โอเคค่ะ มะเขือ พี่จ๋า พี่ ส่วนตัวแก้วนี้ พี่ไม่ ต้องห่วง จะไม่ขอ มีคู่ควง พี่อย่าหลอกลวงจงรีบมา แต่งงาน ร้องให้เขาฟังต้องร้อง บ่ร้อง จั่งใดบ่ร้องลูกก็บ่จำพ่อแม่อยากให้ลูกร้องเพลงลูกทุ่งได้ ใช่ไหมคะ ร้องได้ไหมคะร้องเพลงป้าพุ่มพวงได้ไหม กินบักเขีย ทำไม เขามาเก็บไอ้นั่นออก ไอ้หิมะที่มันเป็นดำๆน่ะมันบ่มีหิมะแล้วเขาก็มาเกตรถออก บ่ทันโดนตอนนี้หิมอากาศดีอย่าแกล้งจ้างปางที่ดี กินมะเขืออีก ไปดูตุนตุนนะ มาทำข้าวแบบป้ากับหนูกินนะคะ โอเค บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บป้าป้านะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เอาอีก เอามาเคลียร์อีก ลูกข่อยพี่น้อง เอาอีกเหรอคะ เอาอีก ตัก เก็บปลาร้าไหม เอาปลาร้าเปล่า อ๋อ ได้ใจอีนี้กักลูกสาวข่อย